สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแคบหมูนะเจ้า ซึ่งแคบหมูเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของคนเหนือ บอกเลยเจ้าว่าร้านนี้อร่อย รสชาติกลมกล่อมบ่เหมือนไผเจ้า ต้องร้านแคบหมูครูแอมเตาอั้นเจ้า คนเมืองแปอย่างเฮาบ่ควรพลาดเจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
เนาะจุดเริ่มต้นของการที่ว่าจะมาเริ่มทำแคบหมูของคุณครูเนี่ยมาจากอะหยังนะเจ้า
จุดเริ่มต้นนะเจ้าคือนั่งกินข้าวกันที่บ้าน เสร็จแล้วก็เปิด YouTube นี่เนาะเปิดในโทรศัพท์นะเจ้า แล้วก็เห็นคลิปเนี่ยแคบหมูอีแน่ ครูแอมก็เลยแหมวานครูแอมก็เลยไปซื้อหนังหมูมา เสร็จแล้วก็มาย่าตาม YouTube เนี่ย เสร็จแล้วมาทอดแล้วมันก็ปุ๊ฟูอีแน่ก็เลยเกิดไอเดียว่าเราทำแคบหมูกันบ่ดีกะ เสร็จแล้วก็อ่าอู้กันกับแฟนว่าทำที่บ้านมันมันต้องเที่ยวไปเที่ยวมา เที่ยวไปเที่ยวมา ถ้าฝนตกหยังเราต้องไปเก็บหนังหมู เพราะตากับยายก็ต้องไปทำสวนนี่นะเจ้า ส สรุปแล้วก็เลยป๊ากันมาเจ้าที่ในเมืองนี่ก็เลยได้ร้านนี่ แต่ก่อนเป็นไก่ย่างจิรนันท์ตรงข้ามท็อปเซ็นเตอร์เนี่ยเจ้า ก็เลยทำมาทำแคบหมูที่นี่
เริ่มทำตั้งแต่ปีใดเจ้า
เริ่มทำตั้งแต่ปีหกสองตีบ้านม่วงปุ้นนะเจ้าตีสูงเม่นปุ้นนะแต่แต่ว่าเราต้องทำแล้วก็ต้องมานั่งแพ็คมาคืนอย่างนี้นะเจ้าบ่มีคนงานเตือตอนนั้นคือทำไอ้ในครอบครัวเจ้าทำในครอบครัวค่ะ
หกสอง เจ้า อันก่อแสดงว่านี่ก็ย่ามาประมาณห้าหกปีแล้วเนาะเจ้า
ใจแล้วเจ้า เจ้า
แล้วยอดขายต่อเดือนนี่ครูแอมปอบอกได้ก็เฉลี่ยต่อเดือนเดือนเป็น
อ่า มันจะก็จะมีรายรับรายจ่ายในในนี้นะเจ้าเนาะก็ประมาณห้าหกหมื่นต่อเดือน
เจ้า
แต่เราจะหมุนเวียน หมุนเวียนเพราะเราจะซื้อหนังหมูตุนไว้ข้างหนึ่งสองร้อยโลกะหนึ่งร้อยโลแล้วแต่ว่า อ่า เขาจะได้ออเดอร์ต่อใด เขาต้องสั่งไปก่อนแล้วเขาจะเอาของมาส่ง
เจ้า
ของครูแอมจะเป็นเบทาโก หนังหมูเบทาโกเท่านั้นค่ะ
เราใช้เวลาตากตากหนังหมูนี่เมินก็เจ้า
อ่า ขั้นตอนการการทำหนังหมูก็คือต้อง ขูดขนหมูก่อนอี้เนาะเจ้าเนาะ แล้วก็ตากหนึ่งวัน
เจ้า
เอ่อ มันจะมีน้ำปรุงเจ้า แล้วก็เอาหนังหมูจุ่มน้ำปรุง แล้วก็ไปตาก ตากหนึ่งแดด ถ้าแดดดีหนึ่งแดดอี้นะเจ้า หนึ่งแดด ถ้ามันแห้งสนิทก็เอามาตัดเข้าเครื่อง แล้วก็ต้มรวน ยังทอดบ่ได้แต่เจ้าต้องต้มรวนเพื่อให้ อ่า มัน มันเกิดสะเก็ดน้อยๆ แล้วเราก็พักไว้ให้มันเย็น แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็เอามาทอดลงกระปุก แล้วก็มาแพ็ค แพ็คสำเร็จอย่างนี้นะเจ้า แล้วก็
เจ้า
ขายทั้ง ขายทั้งไอ้แคบหมูสำเร็จก็คือเขาไปทอดเองนี่นะเจ้า ไปทอดเอง แล้วก็ขายน้ำมันได้ตัวเจ้า
อ๋อน้ำมัน
คือว่าน้ำมันก็ต้องใส่ปี๊บไว้
มีค้างขายออนไลน์ก็เจ้า
มีน้ำมีน้ำพริก
อ๋อ
ออนไลน์
ขายออนไลน์ ปี ปีขายส่งทั่วไทยค่ะผอ. ตอนนี้ส่งทั่วไทย ก็คือเพจแคบหมูเมืองแป้ แล้วก็ส่วนมากครูแอมจะลง Facebook กับเพจแคบหมูเมืองแป้
เจ้า
แล้วจะส่งทั่วไทยค่ะ ส่งนี่คือคิดตามจริงบ่บวกเพิ่ม ลูกค้าก็แฮปปี้ เขาก็ได้กินแคบหมูสดๆ เพราะว่าน้องจะทำสดทุกวัน ทุกครั้งก็จะขายกูกับน้ำพริกตาแดง มันก็จะขาย ขายม่วนอยู่เจ้า
จากที่คุณครูเคยใช้บริการสินเชื่อเงินกู้พิเศษอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ของสหกรณ์เราเนาะ คุณครูอยากจะแนะนำกับคนที่เปิ่นกำลังทำธุรกิจอะหยังกะจ้างอะตอนนี้เนาะ เราก็อยากได้เงินทุนไปต่อยอดสักหน่อย อยากให้คุณครูแนะนำเปิ่นสักหน่อยอีแหน่เจ้า
อ๋อ เป็น เป็นสิ่งที่ดีเจ้า ที่สหกรณ์เปิดโอกาสให้ข้าราชการอยากมีอาชีพเสริมอีเนาะเจ้า ก็สามารถ อ่า ลงชื่อไป ตีสหกรณ์ แล้วสหกรณ์เปิ่นก็จะ อ่า เช็ค เช็ค เช็ควิเคราะห์ว่าแต่ละท่านเนี่ยจะได้คนละเท่าใดเท่าใด อาจจะบ่ได้ อาจจะบ่ได้ถึงสองแสนสามแสนแล้วแต่วงเงินของแต่ละสมาชิกแต่ละคน แต่ตีครูแอมได้มาคือหกหมื่นบาท กินใจเนาะ เตาเงินเดือนมันอาจจะบ่พอจะกอผอ แต่เฮามีแคบหมูเฮาอยู่ได้เจ้า แหมอย่างคือกลายเป็นอาชีพหลักของคนงานน้องไปแล้วตอนนี้ ครูแอมก็อยากฝากว่า อ่า คุณครูท่านใดที่ไปกู้เงินที่ว่าไอ้ข้าราชการสำหรับอาชีพเสริมนี่นะเจ้า ก็อยากให้ทำจริงๆ ถ้าทำจริงมันจะเห็นผล นี่อย่างน้องกู้มาหกหมื่นตอนนี้น้องต่อยอดได้เป็นแสนนี่นะโอ้อี้เลยเนี่ยเจ้า
เจ้า เจ้า เอ่อ จะให้คุณครูแอมบอกพิกัดร้าน แล้วกับวิธีการสั่งซื้อเวลาเปิดปิดสำหรับคนที่เปิ่นอยากมาจิ้มแคบหมูอีแหน่เจ้า
อ๋อได้เจ้า
อยากมาอุดหนุนอีแหน่เจ้า
พิกัดร้านแคบหมูครูแอมนี่คืออยู่ตรงข้ามห้างท็อปเซ็นเตอร์เลยค่ะเจ้า แล้วก็เปิดแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นหรือว่าอาจจะเลทถึงหกโมงนี่นะเจ้า
ครับวันนี้นี่ในนามของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัด
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณครูแอมที่ให้โอกาสได้มาถ่ายทำ เพื่อเผยแพร่ให้กับเพื่อนสมาชิก ซึ่งคุณครูแอมได้ใช้บริการ เงินกู้จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ ในโครงการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งเหมาะกับ ข้าราชการ ที่ มีความตั้งใจจริงข้าราชการบำนาญที่มีรายได้ลดลง ก็ เป็นการส่งเสริมอาชีพ เสริมนะ
ค่ะ
จนตอนนี้ครูแอมเป็น ค่อนข้างจะอาชีพหลักไปแล้วนะครับ
<laughs>
ขอให้มีความตั้งใจจริง ครับในนามสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สุดท้ายนี้หากสมาชิกท่านไหนสนใจเงินกู้พิเศษอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่จำกัด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สหกรณ์ เพจ Facebook ไลน์ Official สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ หรือสามารถเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงที่สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่จำกัดในเวลาทำการค่ะ หากชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ